ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ บี ที B A T นะครับ Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอัดคลิปนะครับ สำหรับคนเครื่องคนที่เครื่องที่รูทไม่ได้นะครับ ครับ อย่างแรกให้คุณเข้ามาใน Play Store นะครับ และให้คุณพิมพ์ว่า Mobizen นะครับ นะครับ โอ้ย ไม่สบาย แล้วให้คุณโหลดนี่มานะครับ Mobizen ยู อาร์ อะไรเนี่ยนะครับ คุณก็จะกดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แต่มันยังใช้ไม่ได้ถ้าคุณ ต้องมีนี่นะครับ ต้องมีนี่ ปลั๊กอิน Samsung V หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์ อะไรเนี่ยแหละครับ คุณก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ ถ้าสำหรับคนที่จำผมได้นะครับ ผมคือ แซด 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 อ่า แซด แซด Gamer นะครับ สำหรับคนที่จำได้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก็ขอให้ไปดู channel เก่าด้วยนะครับ ก็ฝากทั้งสอง channel เลยนะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะ พอคุณโหลดมาครับ คุณก็เข้าไปใน คุณก็เข้าไปในนี้นะครับ แล้วมันจะให้คุณใส่อีเมล หรือ หรืออีเมล อีเมลของมันนะครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้นะครับ แต่เอ้ย ลืมอีกอย่างหนึ่ง คุณต้องไป ปรับ ยู เอส บี อะไรของมันเนี่ยนะครับ คุณต้องไปปรับเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะทำไม่ได้ อย่าไลค์ผมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย